ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนาฬิกา Casio G-Shock นะครับ ซึ่งวันนี้มีด้วยกัน สอง รุ่นนะครับ รุ่นแรกจะเป็น ดี ดับเบิลยู ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ อาร์ เอส หนึ่ง ดี อาร์ นะครับผม ส่วนอีกรุ่นหนึ่ง จะเป็น ตัว จี เอ นะครับผม GA หนึ่งร้อย RS สี่ เอ ดี อาร์ นะครับผม ซึ่ง สอง ตัวเป็นตระกูลเดียวกันที่ลงท้ายด้วย อาร์ เอส นะครับผม ตัวแรกนะครับ ดี ดับเบิลยู ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวนี้ หน้าจอตรงเพจเป็นสีเขียวเลยนะครับ จอด้านในเป็นสีดำนะครับผม ค่อนข้างสวยงามมากนะครับ สายจะมีสกรีนนะครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นของรุ่นที่ลงท้ายด้วย อาร์ เอส นะครับผม ด้านนี้ก็สกรีนเหมือนกันนะครับผม กล้องไม่โฟกัสนะครับ ผมให้กล้องโฟกัสแป๊บหนึ่ง โอเคครับ เสียเวลาเลย อืม ทั้งสองตัวเป็นมือหนึ่งประกัน ซี เอ็ม จี ทั้งคู่นะครับ ซึ่งได้ขายไปแล้วนะครับผม คราวนี้เรามาดูอีกหนึ่งตัวที่เหลือนะครับ เป็น GA หนึ่งร้อย นะครับ อันนี้เป็นเรือนสีส้มด้านนะครับผม จอด้านในเป็นสีดำนะครับ ปุ่มด้านข้างเป็นสีดำนะครับผม ประกันศูนย์ ซี เอ็ม จี เหมือนกันนะครับผม อย่างที่บอกนะครับ รุ่นที่ลงท้าย อาร์ เอส รุ่นนี้ทั้งสองรุ่นนี้ จะมี สกรีนที่สายนะครับ เหมือนกันเลยนะครับผม ทั้งสองเรือนเป็นประกัน ซี เอ็ม จี ทั้งคู่นะครับ ซึ่งเพิ่งจะได้มาวันนี้แล้วก็ได้ขายออกไปแล้วนะครับ ก็เลยมาทำคลิปรีวิวไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวลองกดไฟให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟสีส้มธรรมดานะครับ ในรุ่น GA หนึ่งร้อย ส่วนตัวนี้นะครับ กล้องไม่โฟกัสนะครับวันนี้ โอเค เป็นไฟออกสีฟ้านะครับผม ค่อนข้างจะ มืดพอสมควรนะครับ ขออภัยนะครับ ออกสีเขียวๆนะครับผม โอเคครับ ทั้งสองตัวก็ได้ขายออกไปแล้วนะครับ วันนี้จัดไฟไม่ค่อยดีนะครับ ไฟ ไม่ค่อยโฟกัสเลยนะครับผม โอเคครับ ขอจบ รีวิว เพียงเท่านี้นะครับผม ครับ สวัสดีครับ